ป๋าแวไหว้ละ ได้โปรด ของ skill ปูอรัสก้าของป๋าแวได้เลยว่าประสิทธิภาพมันแรงสูงแค่ไหน
Up on the mountain, I see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามและพูดคำหยาบโดยเด็ดขาด อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กน้อยหอยสังที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่ต้องถามหาถึงเวลาเดี๋ยวมาให้เห็นอยู่กับผม AS Werewolf หมาป่ารอวันหอนหรือว่าหมาบ้านรอวันเห่าหรือว่าแมวเป้ารอวันข่วนก็คือว่าวันนี้ป๋าแวร์มีเซต skill ดีๆ อยากจะมาแนะนำเด็กน้อยหอยสังให้ไปลองเปิดใจใช้กันดูเซต skill ที่ป๋าแวร์จะมาแนะนำในวันนี้ นั่นก็คือออสการ์หรือว่าปูรัสก้า ทำไมป๋าแวร์ถึงแนะนำเซต skill นี้ ก็เพราะว่า patch ล่าสุดนี้ทางด้านทัตสึยะได้โดน GM อาโตะ nerf จากปกติสามารถสไลด์หนอนได้ถึง 2 ครั้ง จนตอนนี้สไลด์หนอนได้แค่ 1 ครั้ง แถมยังมี cooldown เป็นระยะเวลา 120 วินาที ตีไปเลขกลมๆก็ 2 นาทีกว่าจะใช้ skill ได้ ซึ่งมันนานป๋าแวร์เลยอยากให้พวกเราลองมาเปิดใจใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าออสการ์เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรอดูกันในตัวเกม ก่อนที่พวกมึงทั้งหลายเราจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ป๋าแวร์ด้วยคลิปนี้ป๋าแวร์ขอสัก 500 ไลค์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่ตัวเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ minimap ที่เราได้มาเล่นในวันนี้ นั่นก็คือเกาะสวรรค์ครับ ส่วนตัวเมืองที่ป๋าแวร์จะไปโดด นั่นก็คือบ่อขี้ครับซ้ายไกลครับ ดูเหมือนว่าต้นเกมไม่มีหมาสักตัวครับ ที่จะมาลงกับป๋าแวร์ครับ ซ้ายร่องขวาร่องครับ หน้าไม่มีครับ หลังเงียบครับเดี๋ยวเราฟาร์มกันไปไม่เมื่อยฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนละกันต้นเกม ฟาร์มไม่ของฟรูฟลอดฟาร์มไม่ของฟรู item พอเรามีของเดี๋ยวเราค่อยออกไปหาตัวจับเล่นครับฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนนะ ต้นเกมนะเด็กๆนะครับ เดี๋ยวพวกเรารอดูประสิทธิภาพของ skill ปูอรัสก้าของป๋าแวร์ได้เลยว่าประสิทธิภาพมันแรงสูงแค่ไหน เอาละตอนนี้ของเราก็พร้อมที่จะไปหาตัวจับเล่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไหลเข้าไปจัตุรัสครับ เป็นเมืองใหญ่ครับ เป็นเมืองที่ประชากรอยู่กันเป็นจำนวนมาก เราจะต้องระวังครับ เมืองนี้น่ากลัวครับ เมืองเข้าออกครับ ซ้ายไกลครับ มีตัวสแปรกันครับ สแปรกูแล้วครับ สแปร์กูแล้วครับหน้าไกลๆครับมีตัวดีดมาอยู่บนที่สูงต้องระวังครับงานงอกข้อไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องเอายังไงดีล่ะทีนี้เราจะต้องค่อยๆเล่นครับเล่นทีละตัวเราจะเล่นตัวหน้าก่อนเล่นตัวหน้าเสร็จเราจะเล่นตัวด้านบนเล่นตัวด้านบนเสร็จเราจะเล่นตัวด้านหลังเล่นตัวด้านหลังเสร็จเราจะเล่นตัวด้านซ้ายเล่นตัวด้านซ้ายเสร็จเราจะเล่นตัวด้านขวาครับเริ่มครับหน้าไกลตัวดำเมี่ยมเลยครับฉลับไปขวาไกลแล้วเดี๋ยวป๋าแวขอสะกดรอยตามมันไปก่อน แป้ รอดู skill ปัวรัสก้าครับอ่ะทุกคนรอดูครับอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ตายครับไม่ตายเรามากับ skill ปัวรัสก้ายังไงก็ไม่ตายไม่ตายแน่นอนครับใจเย็นๆครับ อ่ะ1 2 3รอดูครับ action ตี ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นๆใจเย็นตบปากแตกใจเย็นๆมาอยากมันดันมาได้เลยครับเสียงตีละงมเลยครับด้านล่างเราจะต้องใจเย็นๆครับมันมาไวมากตี เอาเรื่องขนมเบื้องสอง ตอนนี้เราก็รอไปแล้ว2คิวครับไม่แน่ใจว่ามีอีกตัวหรือเปล่าครับทีแรกเห็นหลายตัวเลยนะแชทนะต้องระวังครับเดี๋ยวป๋าแวขออนุญาตไปเบิกเกาะ3ก่อนเพราะว่าร่างบางนะเหมือนจะมีหมาอยู่บนที่สูงครับ เอายังไงกับมันดีเนี่ยไอ้หน้าหนังหมาเนี่ยไอ้หน้าส้นตีนเนี่ย ขึ้นไปทำสักกระเบืออะไรก็ไม่รู้ครับด้านบนเนี่ย ไอ้หน้าหนังหมาไอ้หน้าหนังแตบ ไอ้หน้าหนังแตบมาไอ้หน้าหนังแตบ วัดได้ใจถึงวัดได้ไอ้น้องและใจถึงเดี๋ยวป๋าแวเริ่มสะกดเดี๋ยวป๋าแวเบิกสะกบขี่ก่อนใจเย็นๆแม่งจ่อชิบหายเลยว่ะแม่งจ่อชิบหายเลยไอ้เหี้ยมาเป็นเส้นเลยหน้าหนังแตบแม่งหยอดมาเป็นเส้นมีเม็ดรองกองหยอดมาจากด้านบนด้วยเดี๋ยวป๋าแวขออนุญาตเบิก scope เวล100ก่อนเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์ปากดีไอ้หน้าเหี้ยเล่นที่สูงไอ้หน้าหนังแตบไอ้หน้าหนังหมาไอ้หน้าปลาร้าไอ้หน้าปลาซิวไอ้หน้าปลาสร้อยทำไมถึงไม่ลงกันมาเล่นด้านล่าง เล่นทำไมที่สูงเนี่ยไอ้น้องเดี๋ยวช้อนแม่งเลยดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยเดี๋ยววัดแม่งเลยสัตว์มา ขออนุญาตวัดสุดครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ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 ไอ้หน้าเหี้ยจอดชิบหายไว้ไว้ตายแล้ว ตั้งบังเกอร์อะโบโอเคนอนเบะโอเคไว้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 ใจเย็นใจเย็นไว้ไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆได้โปรดฟังกรูก่อนฟังป๋าแวก่อนตะกี้นี้ป๋าแวผิดพลาดทาง set skill เล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวป๋าแวจะแก้มือจะแก้ตาจะแก้ข่าวจะแก้ตัวจะแก้หน้าจะแก้ตีนให้ ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะด้านหลังเรามาประมาณ 2-3 ตัวจะต้องระวังครับเดี๋ยวป๋าแวตัดขึ้นขวาบนก่อนแม่งไล่หลังกันมาแต่ไกลเลยน่ากลัวไม่เป็นอะไรเรามากับเซต skill ปูรัตก้าไม่ต้องกลัวครับปูรัตก้าจงเจริญอ่ะรอดูว่าข้อดีของ skill นี้เป็นยังไงอ่ะ1 2 3 action อ่ะเป็นไงอ่ะตีอ่ะกูโดนลัดอ่ะไอ้หน้าของหมามาไอ้หน้าหมามา อ่ะไอ้สัตว์ อ่ะอ่ะอ่ะแอะ ครับ เห็นป่ะมีตัวสเปรย์ป๋าแวมาจากหน้าไกลครับหน้าไกลครับแถบคอนเทนเนอร์ครับเดี๋ยวเรารอดูอีกหนึ่งช็อตเพื่อช็อตนี้จะทำให้คนที่เล่น skill อื่นอยู่เปลี่ยนใจอ่ะรอดูนะมันอยู่หลังกล่องแถบขวามืออ่ะรอดูดันไป อ่ะ1 2 3 action ตีตี
Double kill.
มันเข้าทำได้ไวมากเข้าทำยังกัน The Flash เข้าทำได้ไวมากครับ skill นี้แถมถ้าคู่ต่อสู้ตั้ง ice wall ice wall ระเบิดกระจายลองไปเล่นกันดูแล้วพวกมึงจะติดใจถ้าติดใจก็กลับมาติดต่อนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปหาตัวจับเล่นกันอย่างต่อเนื่องค่ะปะ มันมาแล้ว มา ไอ้น้องหน้าป่าแวมีตัวครับตอนนี้หน้าป่าแวมีตัวเอาเรื่องเอาเรื่อง ป่าแวตัดเข้าหาไกลครับด้านบนมีครับสเปรย์ก่อนครับด้านล่างจะเข้าครับไอ้วอกรูระเบิดอลาสก้าไป ตีตีใจเย็นอลาสก้าใจเย็นๆกูจะแตกวายไอ้สัส ไอ้หน้าดังแตบไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วที่สูงเนี่ยมึงจะขึ้นไปเล่นหาโคตรพ่อมึงเหรอใจเย็นๆใจเย็นได้โปรดป๋าแวไหว้ละ ได้โปรด ให้โอกาสป๋าแวอีกสักครั้งรอบนี้ป๋าแวขอสัญญาเลยกูจะไม่ทำให้พวกมึงผิดหวังถ้าเกมนี้กูยิงได้ไม่ถึง10ตัวกูจะเลิกเล่นเกมนี้ตลอดชีวิตแถมเดี๋ยวกูจะไปลบเกมโชว์พวกมึงด้วยอ่ะ ใจเย็นๆไอ้น้องของมันโดนกันได้แต่โดนบ่อยไม่ค่อยจะดีป๋าแวเลือกโดดที่วงฟ้าด้วยเอาเรื่องน่ากลัวครับวงฟ้ามากับป๋าแวหลายตัวอยู่นะด้านบนน่าจะมี1ตัวนะด้านซ้ายน่าจะมี2ตัวนะด้านขวาน่าจะมี100ตัวนะส่วนด้านหลังเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านตัวจะต้องระวังวงฟ้าพวกเราก็รู้กันอยู่ว่าวงฟ้าเป็นยังไงเป็นเมืองที่น้อยคนที่จะโดด เพราะมันน่ากลัวครับเมืองมันเฮี้ยนครับมีแต่พวกเสือสิงกระทิงแรดอยู่กันเป็นจำนวนมากแม่งเปิดจุดกูมาแล้วน่าจะเปิดมาจากแถบซ้ายไกลต้องระวังหน่อยนะเป๋าแดเกราะไม่มีแม่งสแปรกูมาแล้วจากขวาไกลเอาแล้วไอ้น้องใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นๆไอ้น้องไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ถอยก่อนเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์ใจเย็นๆใจเย็นๆอยากมันดันมาได้เลยไอ้น้องใจเย็นๆขอแค่ดัน ร่างเราบางมากแม่งมาแล้วเอาไป ตี ตี ไอ้ควาย เป็นยังไง การเล่นเหมือนเก่งเดินมึงยังขย่งอยู่เลยเหี้ยตบปากแตกตัวเล็กแยะไอ้สัตว์เฮ้ย อ่ะไอ้สัตว์มามึงอีกหนึ่งตัวมาไอ้สัตว์ค่อยมาอ่ะลงมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมันไปไหนแล้ววะเหมือนมันจะตายไปแล้วเป็นกล่องไปแล้วครับไม่รู้ว่ามันโดนหมาตัวไหนยิงเดี๋ยวป๋าแวดมศพมันก่อน ไม่มีเหี้ยอะไรลอกแล้วลอกแล้วลอกแล้วอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะใครเห็นมั่งอยู่ไหนวะเหมือนป๋าแวจะเห็นหมาครับหน้าไกลครับมีหมาหนึ่งตัวแอบหลอยหมาตัวสีดำครับหมาลงมาด้านล่างแล้วครับสเปร์ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยไอ้น้องมึงจะไปไหนจะหนีได้สักกี่น้ำจะวิ่งได้สักกี่หยดเกราะสามด้านหน้าด้วยเดี๋ยวแลกกันไปเลยไอ้สัตว์ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกรุจุกรุ จุกรุอยู่ไหนวะไม่เห็นตัวอ่ะ1 2 3ปัวก้าไว้ไอ้สัตว์ ตีใจเย็นไอ้น้อง ถ้ากูแพ้ตัวนี้นะเอาตีนมาไก่หน้ากูได้เลยอ่ะ
Double kill.
อ่ะอ่ะอ่ะขออนุญาต เอาตีนซ้ำศพ ไอ้โง่เกมนี้10 คิวมีให้เห็นแน่นอนครับด้านหน้ามีตัวครับไอสัตว์ลอกกูแล้วปืนควยอะไรวะใจเย็นๆใจเย็นๆเลือดจะหมดตัวมึงอีกแล้วไอ้หน้าหลังแตกไม่เข็ดไม่ราบไม่จำเดี๋ยวรอดูปูรัตก้าไป ตีตีตีไอ้วอโบโอเคโอเค จะลวดไปตอร์ปิโดเบะ ตี
Triple kill.
วายเยี่ยซ้ำศพแป้งเอาละเดี๋ยวป๋าแวจะพาพวกมึงไปหาตัวจับเล่นอย่างต่อเนื่องตอนนี้กูยิงไปแล้ว3ตัวครับไอสัตว์เกมเนี้ยไม่ต่ำกว่า100ตัว เกมนี้แม่งมาดีมากเลยว่ะ ดีไม่ดีบูย่าจะแตกด้วย เดี๋ยวเปิดร่าหาตัวจับเล่นแม่งเลยดีกว่ามั้งเยี่ยตบปากแตกเปิดร่าแม่งเลยจบจบ21ตัวไปซุกไปซ่อนไปนอนอยู่ไหนกันวะไม่มีหมาสักตัวเลยไอสัตว์เปิดล่าแม่งเลยเบ๊ะ ตี
Rampage.
เอาเรื่องทุกคนคิดเห็นยังไงกับ skill นี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกป๋าแวด้วย ในส่วนตัวป๋าแวมองว่าโอเคมากถ้าเต็ม10ถ้าถามป๋าแวว่าป๋าแวจะให้เท่าไหร่เต็ม10ป๋าแวให้1ด้านบนครับบนบ้านฟาร์มครับแม่งเซ็ตลูกอะไรมาไม่รู้รอดึงหัวใจเย็นๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นก่อนฟังกรูก่อนใจเย็นก่อนได้โปรดให้โอกาสป๋าแวอีกสักหนึ่งเกมนะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เข้ามือเข้าตีนมันยังไม่เข้าเข็มเข้าได้มันยังไม่เข้าที่มันยังไม่เข้าล็อกการเล่นมันเลยอาจจะแปลกประหลาดนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเกมนี้ป๋าแวสัญญาเลยป๋าแวจะจกบูย่ามาให้พวกมึงรอดูแต่ขอโอกาสหน่อยนะหน่อยเดียว ฟังปากป๋าดีๆนะ กรูจะไม่พูดให้ฟังแต่กรูจะทำให้พวกมึงดูจะทำให้พวกมึงเห็นรอดู แม่งไม่มีหมาสักตัวเลยว่ะเฮ้ยต้นเกมอ่ะแม่งไปไหนหมดวะ สงสัยป๋าแวน่าจะโดดผิดเมืองไอ้น้องเมืองนี้แม่งน่าจะร้างไปแล้วไอ้สัตว์ไม่มีหมาสักตัวเดี๋ยวป๋าแวจะยิงยาวเข้าไปที่เมืองพีคเพื่อที่จะไปทำการกำจัดหมาไม่รู้ว่าจะมีหมาให้ป๋าแวกำจัดหรือเปล่านะ44ตัวประชากรแน่นเปรี้ยไอ้ยะไอ้สัตว์เจอหมาแล้วสแปร์ไอ้บอแม่งไวเอาเรื่องแม่งตัดเข้าซ้ายไกลขวาไกลมีตัวด้วยเดี๋ยวเราปิดซ้ายก่อนละกันอารักกาไป ตีเอาเรื่องเอาเรื่องของแต่ ด้านหน้าแม่งยิงกระนาวเลยว่ะเฮ้ยรอรับแรงกระแทกได้เลยครับใครที่อยู่ในตัวเมืองใครที่กำลังจะกระทุ้งกระแทกกันอยู่ด้านในอ่ะแม่งเปิดจุดมาแล้วไอ้ชิบหายด้วยไอ้นางแตบไอ้สัตว์อยู่ไหนวะแม่งโซโล่กันอยู่ไอ้หน้าเหี้ยมือที่3อิ่มเสมอมือที่3อิ่มเสมอไอ้น้องยิงปืนนัดเดียวได้นกเกือบ2ตัวไอ้เหี้ยได้หมามาตัวเดียวใจเย็นๆใจเย็นๆของฟรูฟรอดเหมือนมีตัวมาไอสัตว์ด้านหน้าป๋าแวเลยใจเย็นๆกูรัดก้าทำงานแล้วด้วย
Double kill.
หน้าไกลครับมันสแปรมาแล้วไป ใจเย็นๆใจเย็นวุดบูรัดก้าวุดใจเย็นๆอยากมันดันมารออยู่รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะมาเมื่อไรมึงจะมามึงจะมาเมื่อไรมึงจะมามึงจะมาเมื่อไรกูรอมึงอยู่กูอยู่นี่กูอยู่นี่มาเลยตีไอ้บอกไวมากของแจใจเย็น ใจเย็น แม่งเอาเรื่อง แม่งเอาเรื่องไอ้เหี้ย แม่งมาอีกตัวแล้วไอ้เหี้ยหลายตัวหลายตีเหลือเกินแม่งหย่อนเม็ดอะไรมาวะ เฮ้ยมีอีกตัวมาแล้ว เอายังไงดีกรูจะเอายังไงดีรอ skill วารัสก้าเหลืออีกกี่นาทีเนี่ย อ่อนมากหน้าช้อนมากไอ้สัตว์ ตีตีไอ้หน้าเหี้ย
Triple kill.
ไอ้สัตว์มีอีกไหมไอ้สัตว์ไหลมา รอดูเลยถ้าแม่งไหลมานะกูจะใช้อารัสก้าระเบิดไอ้วออ่ะมึงมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ว้ายไอ้สัตว์ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นแม่งหายตัว ตีตีไอ้น้อง
Quadra kill.
ไอ้โง่ เฮ้ย แม่งมาเยอะแม่งมาเยอะไอ้สัตว์ ไป
Three.